คุณหญิงกอแก้วและดาวพอฤทัยคู่แม่ลูกที่พากันแต่งตัวสง่าในทุกวัน โมเมนต์ควงแขนคุณแม่ออกงานสังคมคือที่สุดสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของแม่ลูกที่มีต่อกัน นับได้ว่าคุณหญิงกอแก้วเป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาล ทั้งเงินทองและบารมีอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูหราที่มีสวนกว้างใหญ่เหมือนรีสอร์ทวันสำคัญก็มักจะเห็นลูกๆหลานๆมากราบไหว้ขอพรจากคุณหญิงกอแก้วเป็นร่มโพร่มไทรของบ้าน ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีตอบแทนสังคม สร้างบุญกุศลเป็นที่รักและเคารพของผู้คนในวงกว้าง ซึ่งคุณหญิงกอแก้วและพลตำรวจเอกพจน์มีทายาท3คนด้วยกัน คือเอดวงพร ดาวพอฤทัย ดังพันกร3คน3สไตล์ต่าง character แต่พี่น้องก็รักใคร่กลมเกลียวกันมาก มีเวลาว่างก็มักจะรวมตัวกันร้องเพลงเล่นดนตรี เป็น family time ที่ดีต่อใจสุดๆ
มีแค่เท่านี้ฉันก็สุขใจ
ด้านดาวลูกสาวคนรองที่สนิทสนมกับคุณแม่มากๆนั้นก็มีวัย 51 กะรัตแล้ว แต่ดูไม่ออกเลยจริงๆ เพราะยังสวยเช็คทุกกระเบียดนิ้ว ดาวเป็นสะใภ้ตระกูลณรงค์เดชแต่งงานกับนบมีทายาท2คนด้วยกัน ได้แก่น้องณดลและน้องภพที่เติบโตมาเป็นอย่างดี หล่อเหลาท่าทางสุขุม เตรียมขึ้นแทนไฮโซหนุ่มที่สาวๆตามกรีดได้เลย ล่าสุดน้องณดลก็เรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมจาก University College London และเตรียมศึกษาต่อปริญญาโทที่ University of Cambridge อีกด้วยไม่ธรรมดาเลยค่ะ แม้จะมีลูกสองแล้วแต่ความหวานของดาวและนบก็ไม่ได้ลดน้อยลง เป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆ โมเมนต์ตอนดาวแต่งชุดไทยเคียงข้างสามีในชุดข้าราชการสีขาวร่วมงานสันนิบาตก็บอกได้คำเดียวเลยว่าโฮมที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดคือกิริยามารยาทของดาวที่นอบน้อมมาก วางตัวดีไหว้สวยเพียบพร้อมไปหมดที่สำคัญเธอไม่ถือตัวเลยสักนิด ตอนเข้าสังคมชั้นสูงน่ารักยังไง ตอนช่วยเหลือชาวบ้านดาวก็น่ารักอย่างนั้น แถมเธอก็ยังเป็นนางฟ้าแห่งวงการสีกากี ดูแลมูลนิธิบุญญจินดา นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าที่รับผิดชอบหลากหลายด้าน ทั้งเป็นนักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ และเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ด้านไลฟ์สไตล์ส่วนตัวชอบแฟชั่น แต่งตัวมี taste ดีมากๆ ไม่ว่าจะวันออกงานหรือวันธรรมดาดาวก็เป๊ะปังตลอดเวลาเลยจริงๆ และดาวก็ยังสนใจด้านวงการบันเทิง เป็นผู้จัดละครคนเก่ง เป็น working woman ที่ไม่หยุดนิ่งเลยจริงๆ ได้ติดตามชีวิตของดาวแล้วก็นึกว่าดูเรียลลิตี้ครอบครัวคาเดเชียนเลยทีเดียว รสนิยมของเธอดีมาก ช็อตนั่งเครื่องบินส่วนตัวในต่างประเทศก็อลังการไม่ไหว คุณนายดาวเจิดจรัสแม้กระทั่งตอนอยู่ต่างประเทศก็ยังได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆ ใดๆก็คือดาวยิ้มแย้มตลอดเวลาเป็นมิตรเป็นกันเองกับทุกคนทุกชนชั้น ต่อให้ทำงานเหนื่อยแค่ไหนเธอก็ยังสุภาพน่ารัก balance ชีวิตได้อย่างลงตัวทุกบทบาท ไม่ว่าจะตอนเป็นลูกสาวตอนเป็นภรรยา เป็นคุณแม่ หรือตอนที่เป็นคุณดาวของทุกคน ก็ยังคงสง่าไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ